ผมชอบเบอร์แจ็คอยู่ ทีเนี้ยผมจะให้พี่ปลายเนี่ย หาแจ็คให้ผม แต่หาจากหลังไพ่นะครับ ครั้งแรกแต่ว่าครั้งนี้ผมจะหาสี่ใบเลย ครั้งแรกเนี่ยหาใบเดียวยังพลาดแต่ว่าเพิ่มความตื่นเต้นขึ้นใช้หาสี่ใบ
ครับ
ถ้าคราวนี้พี่หาไม่ได้นะครับผมขอเชิญพี่กลับไปทางที่เดิม <laughs> เริ่มนะครับผมจะคลี่ไพ่คว่ำนะ
ครับผม
ชี้มาทีละใบครับ ใบแรกเลย
ครับ
เปลี่ยนใจไหมครับ
ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนใจ
อ่า ใบที่สองครับ
อ่า ใบนี้
ใบนี้นะครับ ใบที่สามครับ
อ่า ใบนี้
ใบนี้นะครับสุดท้ายครับ
อ่า ใบนี้
นี้นะครับโอ้โห ใบเดียวยังพลาดเดี๋ยวเรามาดูว่า สี่ใบที่พี่ปายชี้เนี่ยจะเป็นแจ็คหรือเปล่านะครับ โอกาสที่จะเป็นไปได้ มีมีมีโอกาสที่เป็นไปได้สูงไหมครับ
โอ้ ยากมาก
ใบเดียวยังพลาดเลยเนาะแล้วสี่ใบยังแต่ว่าผมที่ผมให้พี่ปายหาเพราะว่า ผมมองเห็นเซนส์ว่าพี่ปายสามารถหาได้ ใบที่หนึ่ง แจ็คครับ ใบที่สองก็แจ็คครับ ใบที่สาม แจ็คครับ และน่าเป็นใบที่สี่
โอ้